มันวิ่งช้ามันตาย
ทำไมมันโดดข้ามไม่ได้
สวัสดีครับ เรามา อยู่กันในระบบกับเด็กๆอีกแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในแมป หนีจาก
นี่
KFC
โอ้ย
ไปกันเลย
ไม่ลุงอ้าม
งอมือ
ดูว่า จะรอดไหม
เอาตาย เฮ้ย
ลุงอ้ามทำไมมันโดดข้ามตรงนี้ไม่ได้เลยอะ
เอ้ยตาย
นั่น
เกมไม่ดี
โอ้ไปว่าเกมทำไมมันคือแมป รออยู่ด่านหน้านะ
แมปไม่ดี แมปไม่ดีจริงๆ
เออตรงนี้ อ๋อ
ใครอยากเล่นต้องเปิดโปร
โอเค
ใครอยากเล่นต้องเปิดโปร เปิดโปรถึงจะเล่นได้ อู้อู้ เอ้ย มีงี้ด้วยซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศมายองเนส
โอเค ไปแล้ว
ในการอ้าววาร์ปสีดำแล้ว
นี่ตามมาตามมานี่นี่อันนี้
อันไหนอันไหน อันไหน
เรารู้เลยเองดูเลย
นี่อันนี้นี่นี่ มันดูไม่ได้ ถ้าเหยียบก็คือตายเลย อ่ะ
เดี๋ยวดูให้
นี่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  ไม่มันถ้าเหยียบก็คือตายเลย ดูไม่ได้
โอเค
ลองเหยียบดูตายเลย
ปึ้มปึ้
ไม่ใช่มันร่วง
ม
ดูได้โอ้โหเครื่องเราดูได้
โห ไปยังไงแล้วอันนี้
มันดูไม่ได้เหยียบก็คือตายเลย
ไม่เหมือนเครื่อง
โอ้
โอ๊ยตาย เอ้าตาย เอามองไม่เห็น
แบบไม่ดี ไม่มีใครเล่นหรอก
แบบไม่ดียังไง
โอ้ย
นะ
แบบไม่ดีหรือคนเล่นกากเอง
มีแต่คนเล่นกลาง
เอ้าอ๋อเหยียบไก่ไม่ได้
นี่เจ้าพวกกากเลย
ไป
อุ้ย
โอ๊ยว้าเข้ามาในไก่ทอด
แบบมัน ไม่ดีจริงๆ
ไม่ดียังไง
โดนนิดเดียวตาย
โอ้ก็คนเล่นกากไง
เอ็งไม่กากเลย
เถียงกันแล้วนะครับ สักพักเด็กจะตีกัน ฮัลโหลชิกกี้ แล้วมาทางไหนต่อ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วอ้าวตาย
อ้าว ทำไมแฮมเบอร์เกอร์มันเหมือนแม็กจังเลย สีแดงกับสีเหลือง
มันมีคนกัดด้วยนะแฮมเบอร์เกอร์ อะไรจะกากนะ
อยู่ไหนอะ
ปึ๊บอ้าวเฮ้ยเกือบอ้าวมีจุดเพชร
คุณไม่รอทีม2021
โอ้โห อะไรน่ะไอ้เพน
ไม่มากันนี่
โอเค
รอทีม
เรามาต่อกับ เรามากระโดดแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยเอ็งเจอด่านนี้ต้องหัวร้อน
ร้อน
ปึ๊บ save แล้ว
ไม่ร้อนดิ
โดนน้ำไม่ได้นะครับ
อ้อ เกือบตาย อึ๊บ
รออยู่ตรงลิ้นคนยักษ์ดีกว่า
โอเค
นะไม่ด
โอ้โห
ี
เกลียดแมปอย่างเงี้ย เดินไม่เป็น
ต้องค่อยๆเดิน ยังเดินไม่เชียนอีกเหรอลุงออฟ
โอ้โห ยากเลยลูกเอ้ย
ไม่ดีว่ะ
ปึ๊บ
ช้าจัง
ใจเย็นเย็น
อยู่ในปากคนยักษ์รอน่ะ
อีกไกลไหมกว่าจะถึงปาก
ฮะ
เอาผ่านแล้วเหรอ มันสั้นเหมือนเมื่อกี้เลย ผ่านแล้ว
อยู่นี่
อ่ะ
อยู่นี่นั่งรอลุงออฟอยู่
เราผ่านแล้วเราก็มาเล่นบล็อกฟุตแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ผ่านต่อออก้าสัก4ด่านก็ผ่านละ
โอ้ย
สามด่าน
3ด่าน
สามด่าน
ด่านน้อยเหรอ
ไม่รู้ผ่านแล้วเราก็เข้าบล็อกฟุตแล้ว
อึ๊บ
ไปฟาร์มเงินละ
อึ๊บ
เราใช้ผลอะไรอยู่รู้
อึ๊บ
ด่านยังไม่
ไหม
อึ๊บ
น้อยด่านมีตั้งหลายด่านเนาะ
อ๋อเข้าปากแล้วเข้าปากแล้ว
เอาแล้วทำไมเราออกแล้วอ่ะ
มีคนอยู่25ด่าน
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไป
กินผลควันแป๊บ
กัน
โอ้ยหัวทิ่ม โอ้ยตายเลย
เอาโหจมน้ำตาย โอเค FC น่ากินยัง กินได้ไหม กินไม่ได้ใช่ไหม ทำไมท้องคนนี้มันใหญ่ยังไงอ้าตาย ฝั่งนี้เหรออ๋อไม่ใช่ผิดฝั่งฮะฝั่งนี้แหละถูกแล้วเอาไปก่อนอ่ะเอาใช่แล้ว
เอาพี่ไม่โดดเหรอพี่
โอ้ห้ามโดนอาหารด่านนี้น่าจะยาก
ห้ามโดนสีเหลืองอะนะ
ด่านที่14อ่ะที่ยังบอกว่าเราหัวร้อนใช่ไหมด่านนะ
ไม่ใช่
โอ้ย
โหด่านน้องไก่เต็มเลย มา
เดี๋ยวนะ
น่าจะง่ายอยู่จริงด้วยง่าย แต่ตาย อ้าวไม่ตายแล้ว
เอ้า
ง่ายจะตาย
สรุปตายหรือไม่ตาย
อ้าวตายรอบเดียว
อึ๊บ โอเค แล้วไปไหนต่อกระโดดลงมาข้างล่าง
เอาเพื่อตายระวัง เอา
เอ้าคือยังไง
มันมีเศษอาหาร
อ๋อห้ามโดน โอ้โหเป๊ะ
โอ้ โห ตายแบบเป๊ะเลยใช่ไหม
ลงมาเรียบร้อย
ต่อไปก็จะออกรูตูด
ดูทวาร
ตรงนี้ยากนิดนึงนะลุงอ๊อฟ
อึ๊บ อึ๊บ
บึ๊บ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 
อึ๊บ โอ้ยทำไมมันเล็กลง
เอาต ตาย
ฮึช
ด่านนี้เกิดเร็วดีนะแบบนี้ ชอบ
เนี่ยหัวทิ่มเงี้ย
โอ้
เกือบ
ตายโดนขี้ตายโอ้โหอะไรเนี่ย
อ่ะ อ๋อมันเลื่อน
ใช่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  ห้ามโดนขี้
ฟินิกแลกหมี
อ้าว
เฮ้ยก็ฟินิกแลกหมีได้
โอ้ย
ก็ฟินิกแลกหมีได้
โอ้ โห เอ้า โดนอะไรอ่ะ
เข้าแล้ว ต่อไปต้องมีไก่
อ๋อ
เรากิน
โอ้โห
โอ้เย็น
กำลังจะตาย
ใช่โอ้ยไม่กำลังตายแล้วตายอีกอ้าว
ไม่กำลังแล้วตายแล้ว
เอ้ยมันชอบไปขาหลังมันไปชอบไปสะกิด โอ้โหผ่านแล้ว
รอมาเป็นหลายนาที
อะไปไหนต่อ
เหยียบไก่
งอเสร็จแม่เรียกด้วยนะ
อือหือ
เล่นจะเสร็จด่านนั้นแล้วมาเล่นด่าน
เฮ้ยอ่ะทางนี้ไปได้ปะไม่ได้ อ้าว
ต้องเหยียบน้ำ โอ้โหชักโครกตรงนี้แหละตายบ่อยมาก ไปไหนต่อน่ะ ทางนี้เหรอ อ๋อนี่
โอ้ไปเหยียบ มันชอบล่วง
เอ้า กระเด็นตายโอ้โห อุตส่าห์ไปถึงแล้วกระเด็นตายอะไรเนี่ย โอ้โหอะไร ตายอีกแล้ว
แล้วยังไงต่อ เฮ้ย
ตายบ่อยมากเลย
ซึ่งเปิดอะไรเปิดอะไรอะไรเปิด
มีด้านข้างเปิด ฮึบฮึบฮึบอ่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้าทางผิด
เซฟจึ๊บ
โอ้ เปิดแล้ว โอ๊ยตรงนี้ต้องกระโดดใช่ไหม
อึบ อึบ แฮะแฮะกระโดดทีเดียวพอพูด กระโดดทีเดียวพอมันชอบเบิ้ล อึบ อึบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเด็กแซง
โอ้ล่วงเด็กล่วง ดีนะไม่ล่วงเลยสิ ไปยังไงต่อมันโดนเบอร์เกอร์ เพื่อเอ้า ในท่อน้ำมีเบอร์เกอร์
เดี๋ยว save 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 ยัง ไม่ save แน่เลย
ถ้าจะตายกลับไป
โอ้ เอาลงถังขยะ
ลงทำไมอ่ะระวังกลิ่นตัวแรงนะลุงอ๊อฟ
เอ้ยโอ้ยมันพลิกได้
มันพลิกได้ ไอ้เหยียบอันไหนมันพลิกเลยอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย
เออเฮ้ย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 
มันพลิกได้
ไปแล้ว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 ไป
ไปแล้วไปแล้วไปรัวๆเลย อ่ะลุงอ๊อฟมาทำให้มันพลิกหมดเลยอ่ะโอ้ลุงอ๊อฟ
เฮ้ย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 
ไปแล้วมาอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ๊ยด่านไฟฟ้า
โอ
เอาตาย
้ อึบ อึบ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 โอเค เดี๋ยว save ก่อนมีพิซซ่าด้วย
ลงตรงเส้นชัยได้เปล่าเนี่ยลงตรงพื้นได้ไหมเนี่ย โอ้ยเกือบ
โหแล้วสีพิซซ่ามันสีเดียวกับชีสข้างล่างเลยมองไม่เห็น
โอ้ยเขาท่อ
ไปเราเข้าท่อ
ทางไหนทางนี้แล้วกัน
อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่งวิ่งมั่วแล้วเนี่ย
เอาทางนี้ตัน
ตาเอ
ทางนี้ตัน
ตาเอ
ต้องไปทางลุงออฟ
ตาเอ ตาเออ๋อทางนี้หรือเปล่า อ่ะโอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้เป็นเขาวงกตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผิดทางนี่ตายเลย
ปุ๊บอ๋ออันนี้ตัน เฮ้ยเหมือนมัน
โอ้โอ้หัวสั่นหัวสั่นทางไหนทางไหนทางนั้นไม่ได้ทางนั้นตกไปตาย
ตัน ทางนั้นไปแล้วตันน่าจะทางนี้ ทางนี้ตันใช่ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหัวติด
ตัน
เดี๋ยวหัวติดเดี๋ยวดูแมปให้
<laughs>
นี่นี่ลุงอ๊อฟ
ทางไหน
นี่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 
เออ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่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 
ทางนี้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 
โอ้โหหัวติด
เนี่ยมันลงไปแล้วมันตายอ่ะ
เอ้าลงไปแล้วตายเหรอเดี๋ยวดูให้ใหม่
ใช่
ทางไหนอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้มันมีอัน อันนี้ก็ตัน
ไม่มี
อันนี้เปล่า อันนี้เปล่าเออนี่เปล่านี่ เออใช่
อ๋อเห็นแล้วอันด้านข้างกันเลยโอ้โหหัวติด
รีใหม่
ต้องรีตัว
<laughs> อ่าฮะดึงดึง
มาแล้ว
โอเคขึ้นมาออกมาข้างบนแล้ว finally เอออกมาจากท่อแล้ว
เร็วจัง โอ้ทำไมวิ่งเร็วจัง
โอ้โห4 คูณ 100 โอ้โหชนะแล้ว เย้
เหรียญตามมาโอเคมาแล้ว
ไม่ โอเค
เฮ้ยมีหมวกอันนี้ด้วยหมวกราคา50 ล้าน Robux หมวกสีขาว
เฮ้ยของแรงนะนะ
หมวกราคา50 ล้าน Robux
เฮ้ยใส่หมวก
ไอ้กี่บาทเนี่ย กี่บาท
ฟรีมันให้ฟรี
โอ้เท่เลยเท่เลย
เงินกี่บาท
ศูนย์ นี่มีล่าไปแล้วโอ้โหเรนโบว์ด้วย
โอ้สวยเลยโอเคเราผ่านแล้ว
ไปหมอฟันต่อไหม เอาลุงออฟ คลิปนี้ ต้อง
จะไปไหมล่ะหมอฟันต่อก็ได้นะ
โอเคไปก่อนเลยบ๊ายบายนะ
ไปหมอฟัน
ไปหมอฟัน
ไม่ใช่ดิอันนี้มัน
ฮะอะไรอ่ะ
The โอ้ The Evil Sister โอ้อ้าว
เอาตายอ๋อโดนน้ำไม่ได้อ๋อน้ำท่วม ร้องไห้จนน้ำท่วมโห
โอ้
ฮะคนละแมป จริงด้วยเดี๋ยวต้องไปหาลุงออฟก่อน
ไปรอเด็ก
ลุงออฟเข้าแล้ว
เอ้ย ทำไม
เด็กร้องจนน้ำตาไหลเยอะฮะ
เอ้ย
อะไร
เอ้าทำไมไม่ตาย เอ๊ะทำไมลุงกระโดดไปถึงตายเอ้าตายอีกแล้ว
เอ้า โดนน้ำไม่ได้
ไม่ใช่ขึ้นยืนโต๊ะแล้วนะ อ่ะได้เว้ยอะไรวะงง โอเค
เอาตาย
ปึ๊บ
เอาตาย
นี่เอ้าโอ้ยมันไม่ให้โลภอ่ะ
เอาตาย มันไม่ให้โลบเหรอ
ไอ้ได้
อุ้ยน้ำไหลมาจากไหนน่ะเด็กร้องไห้เหรอ ตรงนี้ยืนได้เปล่าเอ้า เฮ้ยยืนไม่ได้อีกโอ้โห อะไรเนี่ย ไปไหนต่อ
ฮะ
ฮะเขาวงกตเหรอ
หายไปในเตียง
ลุงอ้อมเขาวงกตมันซูมขึ้นไม่ได้ด้วย
เอาแล้วตัวใครตัวมันแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วทางอ๋อไม่ว่ากัน
ไปไปไป
ไหน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โธ่ไม่ใช่เขาวงกตนี่นา
ง่ายเกินโอ้โหอะไรน่ะนึกว่าเขาวงกตยากๆห้ามโดนไข่ทอด อ้าว
ให้เหยียบไข่หรือเปล่า
อ๋อต้องเหยียบไข่เอ้านึกว่าห้ามโดนไข่
โดนช็อกโกแลตไม่ได้
ทำไมอ่ะโดนไม่ได้ก็กินมันเลย
อยากกิน
เอาตายอีกแล้ว
อึ๊บ เข้าไปในคอนเฟก
เห็นแล้วหิวเลย เอาเหรอคอนเฟก
อึ๊บ
ซีเรียล
วงแหวน
อ้าว รอดวงแหวนแล้วตาย
โอ้มีเพื่อนด้วยสวัสดีเพื่อน เพื่อนไปสิเพื่อนเพื่อนจะยืนทำไมแล้ว
อ้าวเพื่อรอดวงแหวน
ปากกลัวอะไร
เอ้ารอดได้ด้วย
อันใหม่แล้วเหรอปะ
เอ้าตาย
อีกแปลนใหม่แล้วเหรอ แบบใหม่เหรอ
ไอซีเรียล
อึบ เอ้ย
มันสามารถทำให้พวกเราตายได้
โอเคไปแบบใหม่แล้วเหรอ
อึ๊บ
ฮะ
อึ๊บอึ๊บ
น้ำ
อึ๊บ
ไปแบบใหม่แล้วเหรอ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เราต้องกระโดดริมๆนะครับ ถ้ากระโดดตรงกลางเราจะล่วงไป
อ้าวไปแล้ว โอ้คอนเฟกทำไมมันใหญ่จังเนี่ย
อึบ
ด้านในเหมือนมันใหญ่กว่าด้านนอกยังไงไม่รู้
อึบ เอ้ย
เข้าไปในคอนเฟกนี้ก็ไม่ได้ จะต้องรอดแล้ว
โอ้โหย
มาแล้ว save แล้วนะ ปึ๊บ
มันชอบหัวติดเนาะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
แอะแอะกระโดดเองอย่างเงี้ย
ปึ๊บเอ้าตาย ถึงอันสุดท้ายพอดีตายเลย ปึ๊บ
อึบ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าวมันกระโดดข้ามได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ปึ๊บ
โอ้
อ้าวทำไมรู้อ้าวอ้าวตาย ปึ๊บปึ๊บอ้าวตาย
ฮึบ
อ้าวตายอีกแล้วเออช่างมัน
ฮึบ
โดนดูดเข้าไปอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนด่านเดิมเลยนั่งคิวดูลิ้นได้อีกแล้ว
อึบโอเค
ไม่เสียนะ เข้าไปตรงจานแล้วก็โดนดูดเข้าปาก
อึบ
โอ้จะตาย
นั่งคิวดู
โอ้ยเข้าปาก
ไปต่อ
โอ้กิ้งแล้วกิ้งกิ้งอ้า
เริ่มอีกรอบ เกือบล่วง
เซฟ
เอาตาย
โอ้ย
ปึ๊บหัวติดอีกละ
มันหัวติดมันกระโดดไม่ได้อะ
เอาตายโดนโอ้โดนเทียนตายด้วย เอ้า
โอ้กว่าจะผ่าน
เป็น โอ้
เว้ย โอ้มีกระดูกเหมือนกันเลย
อะไรอันตะวันไป
ปล่อยให้ถึงหน้ามันเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้
อึส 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 อึบ
เฮ้ย ไอ้หุ่นดี
หมดละ
แสง
โว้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 
เองกินเปล่า
เองไม่ได้กินเก็บใส่กล่อง
อุ้ยหนุ่มดีนะเนี่ย โอ้ โอ๊ยอะไรเนี่ยมาแปลงร่างเป็นร่างก๊อตโอ้โห แปลงเป็นร่างก๊อตเฉย
เฮ้ย
วายของมืดอยู่ มีเปล่า
ฮะ
มีของมืดไหม
มี
นะ
ฮะมี
ทำไมไม่กินเนี่ย
ทำไมเราไม่อยากกิน
กินได้ผล
ได้
เดี๋ยว
ผ่านแล้ว
กินได้ผล
ได้ผลเดิมอ่ะที่เอาไปแลกอ่ะ
แต่ที่นี่ยังไม่ได้เกิน2 ล้านนะ
เราได้กับประตูไปแลกฟีนิกซ์ วันต่อไปได้ฟีนิกซ์ แล้วเราก็เอาให้เองตรงใต้คาเฟ่
โอ้ย
ตรงห้องกบ
เราไม่ได้แก่นะ
เองน่าจะลืมแล้ว
โอเคเด็กๆก็เล่นผ่านไปแล้วพอดี มือถือ มันมีปัญหามันเลยค้างมันเลยต้องเล่นใหม่โอเคงั้นขอจบไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคสวัสดีครับ